วันนี้รื้อสวนอีกรอบค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ หลังจากที่หยุดทำสวนมา นานแล้วนะคะ ก็มาเริ่มรื้อสวนอีกรอบเนาะ ก็ ยังมีอยู่นะคะ ต้นไม้ไม้ด่าง ก็ยังมีอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ว่า ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกๆท่าน ก็พยายามที่จะทำอยู่เนาะ ก็ยังสวยๆอยู่นะคะทุกท่าน นำต้นไม้มาฝากเนาะ ก็ยังสวยอยู่ ยังทำอยู่นะคะ บอนสีสวยๆ ฤดูฝนเช่นนี้นะคะ อย่ารดน้ำบ่อยนะ ถ้ารดน้ำบ่อย ก็จะทำให้รากของเขาเน่า อันนี้ดินผสมตรงนี้ ยัง ยังต้องรอให้เขาใช้ได้นะคะ อ่า รู้สึกว่าจะแน่นๆด้วยนะคะ ถ้ารดน้ำ ก็คงจะอมน้ำมากๆเลยนะคะ ดินผสมส่วนนี้ ก็ มัน โอเคค่ะ แค่เพียงจะมาบอกว่า ต่อจากนี้ไป เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆ ที่มีประโยชน์ในการปลูกต้นไม้ ของช่องคุณยายเล่าเรื่องรักการปลูกมาฝากทุกคนอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน